สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม K1 เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดอยู่ในยานที่มี มนุษย์กลายพันธุ์อยู่หนึ่งตัวนะ ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็น เพราะว่า มันจะสุ่มให้เป็นกันว่า ผมหรือว่าเพื่อนจะเป็น นี่เราก็จะฟาร์มของให้ปกตินะทุกคนรอผลสรุปว่าใครเป็น มียาด้วยเก็บไว้ให้หมด ถ้าเป็นเราก็สามารถใช้ยาได้นะพวกกระสุนเอ้า ผมเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งนั้นก็มาดีครับ ก็มาดีเดี๋ยวผมจะตามล่า พวกที่เล่นนะทุกคนไม่รู้ว่า ผมจะเอาชนะพวกเขาได้ไหมหรือว่าพวกเขาจะฆ่าผม หรือผมจะฆ่าพวกเขากันแน่ เล่นอันนี้ก่อนเลยหนึ่งตัว มาดิจะไปไหนพ่อหนุ่มจะไปไหน ฆ่ามันได้แล้วเนี่ยวิ่งเร็วจัง อะไรวะอ๋อออกหลังนี่ว่า เฮ้ยชุดคิงเก่งแล้วเราอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่เอง โอ้โหวิ่งใหญ่เลยทุกคน โคตรสุดอ่ะ โอ้โหตามไปต้องตาม ไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้ไอ้นี่ โอ้ โอ้ เรียบร้อยไปหนึ่งทุกคน ตัวเมื่อกี้ไปไหนวะผมไม่เห็นอ่ะ โอ้ไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ยโอ้ อย่าทำผมเลยพ่อหนุ่มผมกลัวแล้วพี่ผมกลัวแล้วอย่าทำผม ไม่รอดตาย บอกแล้วอย่ามาห้าวอันนี้ แล้วเราก็สามารถแบบเปลี่ยนตัวได้นะทุกคนแบบเวลาเราฆ่าคนอื่นตายคนหนึ่งสองคน เราจะสามารถใช้ร่างคนพวกนั้นมาจำแรง ตัวเป็นอีกคนหนึ่งเผื่อว่าจะไปหลอกอีกคนไงเผื่อว่า อีกคนรอดแล้วจำเราได้ไงเราสามารถกด แปลงร่างเป็นคนอื่นได้เผื่อไปหลอกอีกคน ไม่รู้ว่าผมจะชนะไหม โอ้เก็บลูกซองไว้ ฟาร์มของนะทุกคน ไม่รู้ส่วนจะเหลือไม่รู้เขาไปอยู่ในหมดนะ เหลือแค่ตัวเมื่อกี้ไม่รู้ไปทางไหนผมไม่เห็นอ่ะ โผล่มาก็เจอไอ้ถือปืนเลย ถือลูกซองนี่วะ เก็บไว้ เราวิ่งไปตลอดเลยไม่รู้จะเจอตอนไหน พวกเขาจะซ่อมยานนะเพราะว่า อันนี้เป็นยานอวกาศที่มีมนุษย์กลายพันธุ์แบบติดเชื้ออยู่หนึ่งคนก็คือผม ไอ้ตัวนั้นวิ่งออกหลังนี่ว่ะ แล้วผมลองตามน่าจะเจอไหมมันวิ่งเร็ว พอพวกเขาซ่อมยานเสร็จนะพอพวกเขาก็จะออกจากยานได้ แล้วผมก็จะแพ้ ถ้าพวกเขาตายเยอะก็ผมก็เป็นคนชนะ ตอนนี้ยังเอาใครส่งอะไรมาวะเนี่ย แต่ตอนนี้ก็แบบ ยังไม่มีคนที่แบบ ทำภารกิจเสร็จสักอันนะ จะมีจุดเขียวๆด้านบนนี่แหละถ้าทำเสร็จอะ เก็บกระสุนไว้เราก็จะได้ยิง ตอนนี้ยังไม่เจอใครเลยเอาไปแอบในหมดแล้วเนี่ย น่าทำภารกิจตรงอื่นหรือเปล่า ไม่รู้เขาไปไหนหมดวะทุกคน ไปไหนหมดวะ เดี๋ยวเอาชุนก่อน เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอพวกเขาแหละ ตรงนี้ไม่ใช่ดีวะ แต่ไปขึ้นดูบนนะว่ามันจะมีใช่ไหม สักตัวสองตัวพอได้ยิงเอ้าปืนลั่น ไหนวะ ไม่เจอเลยวะทุกคน ตรงนี้ไม่ใช่ เอ้าอันนี้ผมมาพอดี งั้นผมจะทำท่าแบบผมไม่ได้เป็นนะทุกคนอันนี้มันไม่รู้อันนี้มันไม่รู้มันไม่เคยเจอกับผมมาก่อน ผมจะยืดแถวนี้แหละเดี๋ยวรอมันมาจะยิงหัวมัน โอ้โหสองนัดไม่ตายทุกคน โอ้โหไม่โดน โอ้โหไม่โดน โดนสองแต่ไม่ตายนะมันต้องตาม น่าจะลดเยอะแหละ โอ้โหดูอยากยิงนะแต่กลัวยิงพลาด กระสุนยิงมีน้อยอยู่ เขาทำเสร็จหนึ่งแล้วทุกคน ไอ้นี่อ๋อไอ้นี่นี่หว่าไอ้ที่ตัวแรกที่ผมเจอนี่หว่า ถ้าผมจะตามไอ้นี่นะ ผมจะฆ่ามันได้ไหมผมจะไล่ยิงมันทีละนิดให้มันทรมานนะ ชอบแบบว่าชอบทรมานให้มันวิ่ง ผมก็จะวิ่งตามแล้วก็ยิงมันทีละนิดนะ โอ้ไม่โดนโอ้โห ยิงพลาดแล้วทุกคนโอ้โดนแต่ไม่ตายนะถ้าโดนก็ เอาอันนี้ไม่โดนเอาไปแล้วเอา นี่เก็บปุชลูกซองแล้วตามไปนี่ก่อน โอ้โหวิ่งใหญ่เลยทุกคนวิ่งใหญ่เลย จะทำอะไรผมเลยพี่ผมกลัวแล้วพี่ปล่อยผมไปเถอะผมกลัวเลยอย่าทำอะไรผมเลย หาเราไม่ปล่อย ตามฆ่าจนได้อะ ยิง โอ้โหโดนแต่ไม่ตายทุกคน โอ้จะลงล่าง ไม่ใช่นี่หว่าไม่ลง ที่แล้วมันจะออกอีกทางไม่ออกเอา ตามได้ไหมเนี่ยมันวิ่งเร็วจังวะ เอา ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้เอง สังเกตง่ายๆนะมันจะมีตรงที่เป็น รูปเท้าอ่ะที่ขึ้นแดงๆอ่ะ เราก็จะตามมันได้ง่าย โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง ยิงโดนแต่ไม่ตายทุกคน ต้องเจอร่างทองแล้วกันเป็นปีศาจวิ่งตามเลย กระสุนหมดแล้ว ไปไหนไปไหนเรียบร้อย สุดท้ายก็ตายตอนแรกตามหาไม่รู้ไปอยู่ไหนไอ้นี่ ไปเร็วซะเหลือเกิน อันนี้เขาก็ทำถึงอันที่สองนะแต่อันที่สองยังไม่เสร็จ ยังอยู่ในขบวนการทำอยู่ ใครจะชนะวะเนี่ยผมจะชนะไหมเนี่ย โอ้ไหนวะนี่ไม่ใช่ ผมออกนอกอวกาศนะทุกคน ไม่รู้พวกเขาไปไหนกันหมดนะแต่ผมปลอมไปไอ้นี่แหละ เผื่อจะหาพวกเขาเจอ โอ้โหตรงไหนวะเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าแบบว่าผมจะได้ไหม ผมเองก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะฆ่าพวกเขาได้ไหม พวกเขาทำไปเสร็จ หนึ่งแล้วก็อันที่สองก็กำลังเริ่มกระบวนการอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่า งั้นผมจะตามนะทุกคนนะผม เฮ้ยพวกเขาไปไหนหมดวะเนี่ย หาไม่เจอเลยทุกคน โอ้โห อย่าบอกนะว่าเกมนี้ผมจะแพ้ เท่าที่จำได้ผมก็ฆ่าไป3ตัวแล้วนะ ตรงนี้ก็ไม่มีนี่หว่า เก็บนี่ก่อน นี่เป็น ยาใช้สำหรับวิ่งนะทุกคนกินแล้วเร็วอ่ะเรียกมันยาก็แล้วกัน เรียกเก็บเอาลูกซองไว้ แม้น้ำมันไม่มีกระสุนก็เหอะเอา แต่ว่าเจอกระสุนแถวเนี้ย ยังไม่เจอเลยทุกคนเอากดผิด ผมไม่รู้ผมจะไปหาพวกเขาจากที่ไหนวะเนี่ย ได้ออกแล้วหรือเปล่าทำเสร็จสองแล้วเนี่ย ผมฆ่าไป3ปกติผมน่าจะไม่แพ้นะตรงนี้ไม่ใช่ อยู่นอก ไม่ใช่อยู่นอกยานอวกาศหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน หาก่อนอ๋อไอ้นี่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  เอานี่ นี่
Isolation
เรียบร้อย
impossible. Evacuation capsules unlocked.
นี่ก็เรียบร้อยเลย
Leave the station immediately.
เดี๋ยวให้ทุกคนเก็บของก่อน เก็บยากจังวะ ผมว่าเขาจะออกกันแล้วเนี่ย เหลือ45 วินาทีใช่ด้วย ผมแบบนี้ผมต้องรีบนะ แล้วผมจะออกไปดูตรงที่พวกเขาออกนะ เพราะว่าจะซุ่มยิงพวกเขาได้จากตรงนั้นอะ ตรงไหนวะทางออก ไปถูกปะเนี่ย
Rescue shuttle ready for flight.
หาก่อนทุกคน
Leave the station immediately.
เอ้า มาถูกปะเนี่ย เอ้า อันนี้นี่หว่าเอ้า อันนี้ด้านปิดฉะนั้นผมคงตามไม่ทันแล้วทุกคน เป็นซอมบี้ เป็นพันไปละ เอาผมชนะถ้างั้น บอกแล้วว่าผมต้องชนะ ก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างการเอาชีวิตรอดของผม หวังว่าทุกคนจะดูด้วยความสนุกนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเป็นมนุษย์ แล้วผมจะให้ อีกคนมาเป็นซอมบี้ แล้วก็ ไล่ไฟกับผมนะว่าผมเอาจะรอดไหม ก็รอดูตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วย